ก่อไปหันก่อไปหันนั่นแล้วนะเฮ็ดห้องน้ำเลย
เนาะ
ก่อใส่เฮือนเลยนะ
แม่นๆเพราะว่าถ้าว่าเราสิเฮ็ดแต่ห้องน้ำนี่มันก็ต้องซื้อหลายอย่างแน่เนาะ
โอ้ลายแล้ว
อันแบบนี้แหละเรายังว่าอยู่ย้านมันบ่พอแต่ว่า
ถ้าเฮ็ดพร้อมกันเอาตัวนี้ขึ้นซะก่อน
เอาอันโครงเรือนขึ้นนี่ยังก่อนเนาะ
ขึ้นซะก่อนเขาจังแท่งออกมาบัดนี้เขาจึงมุ่งเริ่มมาเลยนะปกเลยเลย
ปกห้องน้ำเลย
เออ แล้วห้องน้ำนี่
เสาใหญ่อีหลี 2 4 6 7บ่ โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะ มาอยู่ดินภูวงเนาะพี่น้อง <laughs> มากับพอดีเจอภูวงเพิ่นบ่ได้ไปเวียงมื้อนี้ฝนตกเนาะ <laughs> หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย มากะโอ้หลายคู่หลายคนเนาะเพิ่นมาส่งเสาบ่พี่น้อง มาส่งเสาเฮือนบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง โดยพี่น้องมาทางนี้กับบรรยากาศก็มืดครึ้มเนาะ <laughs> มีแต่ฝนตกพี่น้องผู้โอ้ผู้วงสบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
จังใดมื้อนี้ไปเวียงนะ
อันนั้นไปส่งน้องแล้วฝนตกแห้งแล้วเครื่องเปียกเบิดเลยก็เลยกลับมาเปลี่ยนเครื่องก่อน
เนาะเนี่ยพี่น้อง <laughs> ส่งเสือคือหัวนานๆ
เสื้อแม่กับส่งแม่ได้นี่
<laughs> บ่ ยืมส่งเสือแม่ใส่มันเปียกมาถ่ายคลิปก่อนเนาะ
แม่น
เปิดแล้วแหละปะ
แล้ว 12 โมงแล้วสิไปนะ
ไปเขาไปเบิ่งพี่น้องคือมาคนหลายแท้มื้อนี้จังใดเนาะ <laughs> โอ้ พี่ต้มพี่น้องไอ้รถเพิ่นมาส่งเสาบ่อันนี้หรือว่าจังใดเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องทางนี้กะ <laughs> คอยย่างแล้วเดี๋ยวพลาดเนาะ ทางนี้ก็งามแท้ เสาใหญ่อีหลี 2 4 6 7บ่ 6ค่ะ นี่ ตาทองมาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้เอาสบายดีเด้อตาทองเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีทางวันดี สิเฮ็ดหยังอันนี้
ไม่แต่งขันหาย่างธรณี
อ๋อ แต่งคันหาใหญ่เจ้าแม่ธรณีเนาะ
อืม
โดยเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นน่ะบ่ สิตั้งเสาเลยบ่นี่
เออ
ไวแท้ซะ <laughs> ต้นข่านี่สิเอามาปลูกใหม่บ่
โอ้ยลุกอันนั้นเด้เฮาลุกอัน เอานอกมันนึ่งมันขึ้นน้ำแล้วเลยเอามาปลูก
ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนนะพี่น้อง มีข่าวนำบ่
ก็มีแหล้ว
<laughs>
เขาตก
ตอกอันนั้นติเอาเพิ่นตอกเห็นยังอันน่ะ
งอนเนาะ ดูไอ้นั่นแล้ววะ
บ่ อืมจังใด สาวเพิ่นงามบ่ ฮะ งามอยู่บ่ <laughs> ยังคืออัดปาก <laughs> ว่าเพิ่นอัดปาก
อันนี้มันคือแตกจ้ะ
นั่นหมดอันนั้นมันสิซื้อมันแตกธรรมดา งามเฮงอีหลี
โอ้ยนี่เด้อ
เล็กมันอันนี้ใหญ่ๆเนาะ
ไปโกยนี่
ขอไปกล้วย <laughs> เพิ่นขอน้ำไผนะ
พอน้ำพระเจ้าสวน
เออ
แม่มึงยังคือมาสุดซึ้งแท้
เพิ่นเนียมหยัง <laughs> มื้อนี้สิไปเวียกจักโมงกับเพิ่นน่ะ
12 โมงก็ยังคิดอยู่ว่าสิไปดีบ่
12 ตอนเช้านอนบ่ทันเนาะหรือว่าจั่งใด
แม่นเพราะว่าฝนตกแรง
อืม <laughs> พี่น้องเอ้ยไปส่งน้องกับฝนตกหามซ้ำว่ะอืม น้ำกับเพิ่นเฮ็ดอนามัยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหม้องเหยียบ <laughs> แล้วสูบน้ำเพิ่นนะพืดๆ กินข้าวกับหยังตอนเช้านะ
นั่นคืออ้ายธงเพิ่นบอกว่าให้เพิ่นมาแปลงให้บ่ให้มันผืดว่ะ
บ่ มันอันนั้นมันสิซื้อ
บ่อันนั้นดอกติเนาะ
มันเป็นทุกของทุกคนเลย ทุกคน บางคนมันก็บ่ผืดขนาดนี้ดอก เป็นนำบางบอน
บ่มีคนสูบบ่หรือว่าแนวใด
อืม
เฮ้ยจะไม่ใช่บ่เฮ้ย มันคืออันนั้นแท้วะไอ้เงี้ยเจตี
สิใส่ข้าวบ่เอ้า
เออ
ได้แล้ว
มันจะขาด
เพิ่นสิเฮ็ดอันน่ะใส่ข้าวพี่น้อง อันไหว้เจ้าแม่เจ้าแม่ธรณีก่อนก่อนสิเฮ็ดหยังกันเนาะ อืม ใส่อันนี้เลยได้แล้วนี่ใส่เลย
มันจะขาดนะ
มันขาดบ่
อืม
<laughs> จ้ำใส่น้ำตาลบ่ข้าว
คานเลยนี่เนาะ ลงคานเลยนี่ คันนี้3 เมตร
<laughs> วันดี วันดีเพิ่นสิกินก่อน <laughs> อันเจ้าแม่ธรณีน้อย <laughs> มานำแม่เพิ่นได้พี่น้องไอ้นี่นะแก้มตุ้ยๆนี่นะ มาแต่ต้นเลยบ่หรือว่าหากะมานี่
แล้วก็มากินนี่
หากะมาคิดว่าเจ้าอยู่เฮือนได้ว่าสิสอนเจ้ามานำ
มา
เฮ้ย มาพี่ มาพี่ย่างไปก่อน บ่เอาโทรศัพท์นะ เอาโทรศัพท์ก่อน มาเบิ่งอันนี้
คิดว่าจะกินข้าว แล้วแหละ
นี่ มาเบิ่งท่อเพิ่นได้
ฮะ
มาเบิ่งย่างมาเบิ่งพี่
ข่อยมาเบิ่งแล้วหวาน
ย่างก่อนบ่ได้ให้เพิ่นเบิ่ง
เป็นหยัง
อันนี้มันหั่นแหละ มาเบิ่ง ว่ามันอันนี้เลยได้
อันใด
เฮาเฮ็ดหั่นแหละว่ะเขาเพิ่นว่าว่าพอดีเลยเนาะ <laughs> บ่เหลือบ่หยังหั้นนะเฮาสู่เฮาขุดอันนี้แหละ
อืม
แบบว่าตรงเป๊ะเลย ทางนี้มันก็ตรงพี่น้อง ทางในก็เบิ่งนี่
ผู้ดีตรงเลยบอกเขาบอก
พอดีตรงเลย
เขาเอาลงไปได้ติ
มีเหล็ก มีเหล็กมันเด้ อันนี้ก็พามันพี่น้องเนาะสองอันพาปิด เพิ่นก็เอาลงเทื่อละอัน แต่มือว่านี่แหละอันนี้ เพิ่นก็สิเตรียมตั้งเสาเนาะพี่น้องตั้งเสาเฮือนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะอ๋อ บรรยากาศแหละเบาเด้อนี่แหละ นี่ แม่นบ่เบา
มันสิหาเจ้าสิซื้อให้ข่อยบ่
ฮักบ่ ถ้าขอให้ได้ซื้อมานี่ <laughs> พอหยอกเพิ่น หนาเนาะ
ก็เจ้าหันแหละ
มันแน่นอีหลีวะแน่นบ่เพิ่นวะ
แม่น
ผ้าอันนี้ก็เป็นปูน แม่นบ่พอเพิ่นบ่ แม่นเลยมากับลูกเลย
จักละ แม่ก้อนเนี่ยเท่าไหร่ โอ้
มีหก
ขนาดนั้น
จะหน่อยมาติวะ ฝนตกกะล่มพี่น้องใครแต่เพิ่นเอาเสาเข้ามาได้เนาะ
โดยพี่น้องเพิ่นก็กำลังเข้ามาตอกไม้บ่หรือแนวใดเนาะ
มาตอกอันมองเพิ่นสิตั้งเสา
โอ้
งามแฮงอีหลี ลุงวงกำลังมา อันนี้ก็ลง <laughs> สือห่วง ซื้อแหละแหละก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นได้เพิ่นกำลังตอกอยู่พี่น้อง
ไม่อันนี้ข่อยได้คนกับแม่เพิ่นว่านี่นะ
บ่
ไปเมียนนำกัน
ข้อยหาก็รู้เด้นี่
แม่น มันแม่นความเพิ่นอีหลีแม่เพิ่นว่าอีหลีเพราะว่าเวลาเพิ่นอันนั้นเนาะถ้าเฮาบ่คนก็มื้อนี้ได้คนคือเก่า เพิ่นก็สิตั้งเสาแถวนี้ก็เลยพากันขนไปแม่นแถวแคมพี่น้อง โอ้
เพิ่นลบดิเตะ
ทางลุงวงเพิ่นก็กำลังมาพี่น้องกับลูกสองคน อืม คุ้มตัวคุดนี่ก็บ่ได้นั่นเนาะ ได้ถมบ่คุ้มนี่สะทอง ถมแล้วก็เอาตัวไม้เนาะ เอาเพิ่นสิตั้งตรงได้ซะอันนี้
อืม
หมองอันนี้มันแนวไม้เพิ่นบ่ อืม ลุงวง <laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
จากก็มา
เราต้องเอาลงเราต้องเอาตัวนั้นนะเนาะเออเอาตัวนี้
เพิ่นแทกคักแท้อันนี้
เอา ครึ่งแล้วแทก
เพิ่นเคิงเนาะเพิ่นเตรียมตั้ง
แล้วคุดคุมตามนั้นแหละ
อืม คุ้มนี่ก็คุ้มเก่านี่มีแต่ถมเนาะ
โอ้ยมันปฐม
ถมเลยเพราะว่าเฮาขุด นะ พวงกันหนังคักหนังแหน่เลย หนังต๊อกๆเนาะ
ไปเอาอีก
เสานะ ยังบ่พอบ่
12เช้าได้จักเช้าแล้วจ้ะฮะ
เอ อไปเอามาอีก ถ้าก็ได้จักหกบ่ ยังอีกหกเนาะนำมาได้เทื่อละน้อย ผักชะอมเจ้านี่ผักคะอันนี้ก็เริ่มงามแล้วเนาะ
เอ้ยเป็นลืมเลยมาได้
แม่พี่น้อง เคี้ยวขาวเคี้ยวขาวแล้ว อืม
ให้แหละกันเนาะฮะ
เออผมมาตัวผมยังตัว ไม่ได้เป็นหลิของเรา ครับพี่มา
เออคุณลุงนมเราขนมมากินเอ้ย
มันมีนะ
ว่ามันไปเจนกะไปเจอของล่าใช่ไหม ต่อรักไว้พร้อมเนาะยังว่านะ
อีหยังนะ
ว่าไม้แล้วต่อรักไว้พร้อมใช่เนาะ
อืมแม่นแล้ว ถ้าเฮาอันนั้นซื่อๆแล้วเฮาหลง
นี่สูบน้ำนี่มา เออมาพี่
หนังก็มอก อุกว่าสิได้ไปเวียกหรือบ่ได้ไปพอ
บ่ฮู้แบบอันนั้น ไปตอนเที่ยงเขาก็ยังตัดคือเก่าหั้นแหละ
ไปตอนเที่ยงก็ตัดเงินบ่บ่ไปซะมื้อหนึ่ง
บ่เป็นไร
ตัดยากตัดสักตัดแหน่เลยเนาะ
นี่ เรื่องเยี่ยงเรื่องเซ็งอยู่บ่
เงี่ยงบ่ลุงวง เออเขาจะเอาลงให้บ่อันนั้นบ่จักเฮาว่ะ เขาเอาลงให้บ่เชิงบ่ อืม
ตัวนั้นเที่ยงตัวนี้
มันเงี่ยง อันเฮาก็ว่าพอดีแหละจะมาเฮาสิถามเจะเลย อันห้องน้ำอันนี้หั้นนะถ้าว่าอัน เสาห้องน้ำนี่สี่ต้นพอบ่สี่เสา
เฮ็ดเฮือนสิก่อนเฮ็ดเฮือนสิก่อนจังมา มันโล่มรถ มันคือกับสีเมานี่
บ่
ตัวนี้ก็ปะนั่นเลย
โดย
เฮ็ดเอาเฮ็ดบ่อาบน้ำอยู่บ่แล้วก็ต่อท่อลงมา
อัน เฮาสิว่าหั้นนะถ้าว่าอันตอนแรกเนาะเฮาสั่งแต่ท้อมาแล้วบัดนี้อันสั่งแต่ท้อมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังหาคนน่ะบ่ได้เลยหั้นนะ แต่ว่าให้เฮาอันน่ะมันบ่พอ เพราะว่าเงินน่ะมันมี9,000 บาทหนึ่งในตอนแรกเพิ่นให้มาทองมาทางน้ำหั้นเด้ แล้วก็บัดนี้น้ำไอ้ธงเพิ่นมีแล้วหั้นนะ ก็เลยอันเพิ่นน่ะบ่ได้บอกดอกให้เฮาเฮ็ดห้องน้ำนะแต่ว่าเฮาน่ะอยากเฮ็ดให้ซื่อๆย้านมันบ่พอหั้นแหละ ก็เลยว่าเฮ็ดหากว่ามันบ่พอ แต่ว่าถ้าว่าเสาสี่ต้นแลได้อยู่ กับสังกะสีหั้นนะ ถ้าว่าให้มันเป็นอันปูนอีหยังเลยนี่บ่ได้ มันบ่พอ
ไม่เตะบ่ข้าวคนอยู่ด้วยอยู่ รักนึงอยู่นี่เนาะรักเฮือนก่อน
แม่น แม่นแม่น
นี่เสาเฮือนบัดนี้เฮาสิก่อ ไปตั้งเทิบลงไปเลยแล้ว แล้วก็
อืม
เฮือนนี่มันเทิบมาไปสิ
บ่
ซัดมาเลยโลดโกมพะโลด แล้วจึงมาเฮ็ดมาก่ออยู่นี่ ก่อไปหันก่อไปหันนั่นแล้วเฮ็ดห้องน้ำอยู่เลย
เนาะ
ก่อใส่เฮือนเลยนะ
แม่นแม่นเพราะว่าถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดแต่ห้องน้ำนี่มันก็ต้องซื้อหลายอย่างแน่เนาะ
โอ้ลายแล้ว
อันแบบนี้แหละเฮายังว่าอยู่ย้านมันบ่พอแต่ว่า
ถ้าเฮ็ดพร้อมกันเอาตัวนี้ขึ้นซะก่อน
เอาอันโครงเรือนขึ้นนี่ยังก่อนเนาะ
ขึ้นก่อนเขาจึงแท่งออกมาบัดเขาจึงมุ่งเริ่มมาเลยนะปกเลยเลย
ปกห้องน้ำเลย
เออ แล้วห้องน้ำนี่สมมติเขาจะต่อท่อลงไปเนี่ย
อืม แม่นแม่น
เขาก็ต้องเฮ็ดบนท่าอยู่พี่นะ
แม่นแล้ว
เฮ็ดหัววิทย์อยู่พี่
แม่นถูกทางนี้แหละ
เออ แล้วต่อท่อลงไปนี่ แล้วพอเราไปเฮ็ด เฮ็ดไอ้จมลงพุ่นนะบนเฮาก็ถ่ายอยู่นี้เข้าใจได้ป่ะ
อ๋อ แม่นแล้ว
เฮาจะก่อฝาไปนี่ก็ได้นี่ ตัวนั้นก็ปะอยู่นอกที่ถอมัน
แม่นเฮากับอันนั้นเลยปะเลย
เออ ถ่ายอยู่นอกบัดนี้เฮาเฮ็ดห้องน้ำมานี้ เฮ็ดก่อฝามานี่เฮาก็เฮ็ดบนท่าอยู่นี้ต่อทอลงไปใช้นะ
อืม แม่น
เข้าใจได้ป่ะ
นั่นแหละอันเฮา
บัดนี้เอามุ่งไปเลยมุ่งมาที่
ก็ว่าอยากอันเพราะว่า FC เพิ่นก็ถาม ตอนเฮาสั่งอันนี้มาหั้นนะเฮาก็ยังว่าสิถามเจ้าหั่นแหละ เลยสั่งท่อมาก่อนเพิ่นเลยว่าคือบ่สั่งปูนสั่งเสาอีหยังมาหั่นนะ
เงินบ่พอ
เฮาเลยมันบ่พอเงินส่ำนี้เนาะ ถ้าว่าเฮาซื้อปูนถ้าว่าแห่ทราย <laughs> มันก็จะโหลดพู้นเนาะมันก็แพงพี่น้องเอ้ยสิว่าจังใด อันบ่คือเพิ่นว่าเออมีแต่ท่อนี้มันสิมัน9,000 บาทมันบ่แม่นท่อนี่นะอัน1,240,000แล้วก็ค่าเพิ่นเอาลงหั่นนะ ค่าเพิ่นเอาลงต่างหาก
บัดนี้แหละปลาตัวนี้ แล้วก็โฮวิดเด้อบัดนี้โฮโซ
แม่น หัววิดมันอีหยังอีกเนาะมันยังหลายอย่าง
แล้วก็ท่ออีก ท่อต่อเด้แล้วก็โฮวิดเด้
แม่นๆท่อต่อมาอีก
จะได้ชื่อหัวหนึงโฮวิด
อืม
ปลานี่ก็เจ้าก็ได้มันกับท่อหันท่อใหญ่ฮะ
แต่ว่าอัน ท่อใหญ่นะราคาแสนปลายถามแล้ว
ประมาณบาง2เมตรใส่ 2 เมตรไปก่อน
ประมาณนั้น
เราจะตัดใส่นะ
อืม ตัดมาใส่คือเก่าหั่นแหละ ก็เลยอยากมาถามให้มันอันนั้นก่อนว่า
เอาตัวนั้นมาก่อนแล้วเขาจึงตั้งเฮือนแล้วปุ๊บแล้วเขาจึง บนวักใดวักใดเขาจึงก่อห้องน้ำ
อืม
ตัวนี้มันอยู่นอกอยู่แล้วเนี่ย
แม่นแล้ว
เขาถมแล้วมันก็อยู่นอกพุ่น เอา บนนั้น เอาบนเฮ็ดท่ายเอาอยู่พี่
แต่ว่าถ้าว่าเฮาสิสั่งหยังมาก่อนหั้นนะเว้าก่อนว่าห้องน้ำนี่ต้องเอาหยังมาก่อน ถ้าว่า
เอานะเอาโฮวิดนั้น
เอาหัววิดอันที่ว่าท่อร้อยนะบ่ ท่อใหญ่นะบ่
ท่อใหญ่แล้วตัวมันสิซบเข้าหัวมันดิ
อืม แล้วก็มีแต่ท่อแล้วกับหยังบัดนี้
กับเท่านั้นกับโฮวิดเท่านั้น
กับหัววิดแบบว่าเฮาก็บ่เอาในตัวมันนั่นน่ะเนาะสูงๆน่ะมันแพงเป็นพันบ่ได้
เอาธรรมดาเอาธรรมดา
ธรรมดาเนี่ยประมาณหลักแสนนี่แหละหลักแสนขึ้นไป ประมาณนั้นน่ะได้อยู่ <coughs> นั่นแหละเฮาก็อยากมาถามหั้นนะเพราะว่า
เอาตัวตั้มเอา ตัวตั้มเอาคือเด็กน้อยเด็กเน็ตเองมัน
แม่น เอาตัวต่ำมาแล้วมันก็พอเงินเฮาพอเนาะสิว่าจั่งใด
บัดนี้ตัวนี้ก็ได้เฮ็ดห้องน้ำได้เฮ็ดให้เฮาจึงเจาะหูล่วงหากันได้ว่ะ
อืม
เจาะหูล่วงหากัน เฮาจะมาเอา เบิ่งตามเบิ่งสร้างเขาก่อน
ถามเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
ตามเบิ่งสร้างเขาสิห้องอยู่บ่ที่อยู่บ่
แม่นถ้าว่าบัดนี้ถ้าเพิ่นเฮ็ด
กันเทแล้วก็เท
เนาะถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดก็ต้องได้เอาเงินให้เพิ่นอีกพี่น้อง <laughs> เนาะเฮาเลยอยากคิดไปก่อนนั่นนะ เอาเทื่อละเล็กละน้อยไปหั้นแหละ เงินเฮามันบ่พอเด้ ทางนี้ก็ยังสิเจาะอีกแล้ววะเนาะ ทางอันนี้เจาะบ่เห็นเขาปะ
เจาะแล้วเจาะชอดใส่กันเลย
เจาะแม่นๆ
เอามันก็ให้มันท่อระบายไปพุทธ
อืม
มันก็มีท่อระบายไปใส่กัน
โดย
ไปเจาะ หูทางนอกหูทางลุ่มอะ เจาะชอดพุทธเอามีเอาท่อใหญ่ๆนี่แหละ
โดย แม่นท่อใหญ่ๆนั่นแหละ
เขาจะชุบเข้าไปเขาจะยาไป ก็มันล่วงไปหากันเนี่ยสมมติเราถ่ายใส่ห้องนี้
อืม
น้ำเสียมันไปอยู่ห้องนั้นเวลาเขาจะดูดเขาก็ดูดพุทธ
แม่นแม่น
ดูดใส่ดีๆเขาจุ่มป้องกันไว้ สมมติมันเต็มมันอย่างนะ
อืมหากเว้าเผื่อไว้
มันเต็มเขาก็ดูดเพื่อไว้
<laughs> โดย
มันเขาได้ดูดให้หมดในเรื่องนั้น
ที่แน่ๆก็คืออัน
เขาได้ดูด
ท่อใหญ่หั่นเนาะซื้อท่อใหญ่นั้นมาแล้วก็กับอันหัวส้วม แม่นๆสองอันนั่นเนาะ
ซื้อตัวนั้นมาไว้ก่อนมาแล้ว
อืม มีแต่ว่าเราไปซื้อกับอันแหล่ก็ได้ตินะ
ไปเลย
ถ้าเพิ่นให้เพิ่นมาส่งเพิ่นบ่มาได้เนาะ
โอ้ยซื้ออู้มา
อันน้อยๆนี่
ของน้อยๆเอ้าหัวช่วง
<laughs> อุ้มเอามา อุ้มแล้วเพิ่นเด้อ
มันจะให้เขาใช้รถใหญ่มาส่ง
<laughs> ถาม
มันบ่ได้นัก หัวช่วงหัวท้าย
นั่นแหละข่อยถามให้แล้วอันถามหั้นนะ
แล้วก็ท่อร้อย ท่อ
อ๋อ
เอาท่อชบใส่หัว
อยู่บรรทัดนี่ก็มี
นี่
แม่น
เวลาอันเฮาสิถ่ายมันก็มีหัวชบมันบ่
มี
หัวชบแล้วก็มันมีข้อต่อบ่ข้อต่อเข้าไปแล้วก็หัวชบตัวนี้
อืม
มันจะลงมาพี่เด้ มันต้องได้เอาข้อต่อผมเด้อ
อืมอันนั้นมันมีคอต่อต้องเพิ่นก็ฮู้ที่ถามเพิ่นเนาะ ฮู้เพิ่นแหละ อืม จังซั่นแหละปานนี้กันเนาะ ท่อก็หกท่อพี่น้องมาวานนี้
ตัวนี้มันยากก็ ตัดก็ได้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมาก็เลยคุยพอดีพ่อเพิ่นมาพี่น้องก็เลยคุยเรื่องห้องน้ำนี่แหละ เพิ่นก็เลยว่าให้เอาท่อใหญ่นั้นมาก่อนกับโถส้วมหั้นแหละแม่นบ่ เนาะ
แม่นๆ
แม่นเดี๋ยวก็พังเบิ่งพี่น้องสิพากันไปซื้อหั้นแหละต้องคือมานำกันมันจังได้เนาะ เอามาเทื่อละอย่างเพิ่นว่ามันก็แม่นความเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเฮาก็งบบ่หลาย ถ้าว่าเฮาสิเอามาบาทเดียวก็มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ นี่ มีแต่ท่อนี่แหละมาก่อน โดยเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
โดย <laughs> สาวทองเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสาวทองเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีลุงวง <laughs>
สบายดีอีกเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าอีกเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี